แนะนำตัวก่อนละกันจ้า
สวัสดีค่ะแองเจิลค่ะแองจี้ค่ะมาจาก Angel Angie ค่ะ
สวัสดีค่ะดริปป้าค่ะ ที เค ค่ะ ที เอ็น ค่ะ
เบเบ้ค่ะค่ะ
พวกเรามาจาก ห้าสิบสอง Entertainment ค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกป่ะครับ
ค่ะก็สำหรับดิปป้าเราก็เคยโชว์มาแล้วค่ะเมื่อปีที่แล้วแต่ว่า oh sorry แต่ว่ามีความพิเศษมากขึ้นตรงที่ดิปป้าเนี่ยมีการเพิ่มสมาชิกวง ปีนี้ก็เลยอาจจะมีความพิเศษมากขึ้นมาค่ะจากสามคนเป็นห้าคนค่ะ
ใช่
ค่ะส่วน Angel Angie ก็เคยมาร่วมงานเขาดาวที่ไอคอนสยามในปีที่แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็ปีนี้เป็นเกียรติมากเลยที่ได้กลับมาแสดงในงานเขาดาวอีกครั้งกับไอคอนสยาม
อ่าในเมื่อเคยมาแล้ว แต่ว่าความพิเศษของปีนี้ต้องมากกว่าเดิมนะอันนี้บอกความพิเศษปีนี้เตรียมตัวยังไงมาบ้าง
อ่าความพิเศษของปีนี้ก็อาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างริปป้ามีอะไรใหม่ๆมาแล้วคือสมาชิกใหม่อย่างของเกินจริงเนี่ยก็อาจจะเป็นปรับรูปแบบการแสดงที่น่าสนใจมากขึ้นค่ะรวมถึงเรามีเพลงที่ปล่อยในปีนี้เรายังไม่เคยเอามาโชว์ที่งานเขาดาวเลยเพราะว่าปีที่แล้วเราก็จะโชว์เพลงที่แล้วปีนี้ก็เลยตื่นเต้นมากที่จะได้นำเพลงของเรามาโชว์ที่ไอคอนสยามเลย
ส่วนดริปป้าเนี่ยจะมีรสชาติอะไรใหม่ ๆ เข้ามาแน่นอนทั้งที่เรามีการเพิ่มสมาชิกเข้ามาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามมากๆเลยค่ะ
แล้วสมาชิกใหม่ก็คือเราจะได้เห็นวันไหน
ก็สมาชิกใหม่ก็จะเป็นเบเบ้ทีเอ็นแล้ว
แล้วก็ ที เค ค่ะ
แล้วไงเราเตรียมเราเตรียมโชว์อะไรยังไงบ้างที่ที่เปลี่ยนแปลงจากปีที่แล้ว
ก็จะเป็นโชว์ พร้อมกันห้าคนค่ะ เป็นโชว์ที่ พิเศษ
มีท่าเต้นใหม่ๆ
ก็เพลงเก่าเพลงเก่าที่มีกันสามคนเนี่ยเราได้มีการเปลี่ยน choreograph แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการโชว์เพิ่มขึ้นมาให้มีความสนุกมากขึ้น แล้วก็เต้นเยอะมากขึ้น แล้วก็เหนื่อยสุดๆเลยค่ะ แต่ว่าสนุกแน่นอนค่ะ
เรียกว่า performance ดีคือดีขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วเราต้อนรับสมาชิกใหม่ยังไงบ้าง ทีมเก่าเรา
ก็ยังอยู่ในช่วงแบบว่าซ้อมกันอยู่ค่ะซ้อมกันอยู่เดี๋ยวก็จะมีผลงานปล่อยออกมาให้ชม
อารมณ์และอาหารแล้วรุ่นพี่เตรียมบอกน้องๆยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็
อย่าตื่นเต้น
อย่าตื่นเต้นแล้วเราก็มาด้วยกันเราเป็นทีม พร้อมที่จะ มอบรอยยิ้มแล้วก็ ความสนุกให้ทุกคนนะคะ
อ่ะแล้วชุดชุดล่ะชุดจะเป็นยังไงบ้าง
อ่าคอนเซ็ปต์ของเราเนี่ยจะเป็น อะไรที่ใหม่ๆมากๆในวงการเคป๊อปค่ะ ก็จะเป็นแนว New Jack Swing ค่ะ
แล้วเราล่ะยังไงบ้างเดี๋ยวต้องเตรียม
อ่า
อ่ะเตรียมเพลงใหม่มาแล้วอ่ะเรื่องชุดเรื่องอะไรยังไง
จริงๆแล้วนอกจากเพลงใหม่ในปีนี้ก็อยากจะฝากติดตามเพลงใหม่ในปีหน้าด้วยค่ะ แล้วก็หวังว่าปีหน้าก็จะยังได้มาที่งานเขาดาวไอคอนสยามอีกค่ะ ส่วนเรื่องชุดก็แอบ spoil แล้วกันว่ารู้สึกว่าจะต้องเป็นลุคที่อลังการ แล้วก็ทุกคนจะตื่นตาตื่นใจกับลุคของพวกหนูสองคนแน่นอน ใช่ค่ะเพราะเราจะแต่งตัวให้สมกับเวทีของไอคอนสยาม Amazing Thailand Countdown แน่นอนค่ะ
อ่าโอเคฝากเชิญชวนให้มางานเขาดัง
ก็ส
ค่ะก็ค่ะก็ในปีนี้นะคะก็เป็นอีกครั้งที่ไอคอนสยามจัดเขาดาวน์นะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันการันตีความยิ่งใหญ่ทั้งพลุล้างโลกแล้วก็ศิลปินมากมายเลยค่ะ แน่นอนว่าสนุกแน่นอนอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆนะคะ
ก็สำหรับปีใหม่เขาดาวปีนี้นะคะ อยากเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาหาทั้ง Drippa แล้วก็ศิลปินอื่นๆอีกมากมายได้ค่ะ ได้ที่งานไทยได้ที่งาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบหก ที่ไอคอนสยามนะคะ
อ่าที่เหลือฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางติดตามด้วยเชิญครับ
ค่ะก็ฝากช่องทาง Angel Angie Official ทุก Social Media Platform เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram X แล้วก็ Facebook ไม่ชัวร์แต่อาจจะตามมาในอนาคตค่ะ แล้วก็มี TikTok ด้วยค่ะ Angel Angie Official ค่ะ แล้วก็ Project ห้าสิบสอง แล้วก็ ห้าสิบสอง เอ็น ค่ะ
ค่ะในส่วนของ Drippa นะคะ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทาง Drippa Official ในทุกโซเชียลแพลตฟอร์มเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของผลงานเพลงของพวกเราก็สามารถติดตามได้ที่ Project ห้าสิบสอง ในช่องทาง YouTube ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ